สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับครูในวิชาสังคมศึกษานะครับ ของนักเรียนชั้นป .5 นะครับวันนี้เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่4นะครับเรื่องของ หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาแล้วก็หลักคำสอนของศาสนาต่างๆนะครับ วันนี้นะครับจะเป็นหัวข้อของ หลักธรรมที่มีชื่อว่าไตรสิกขาแล้วก็โอวาท3นะครับไปดู ตัวอย่างแรกนะครับก็คือหัวข้อที่2นะครับเรื่องของไตรสิกขานะครับไตรสิกขาหมายถึงอะไรนะครับไตรสิกขาก็เป็นหลักธรรมหนึ่งซึ่งเป็นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับหมายถึง หลักธรรมที่ใช้ในการฝึกนะครับอบรมพฤติกรรมจิตใจแล้วก็สติปัญญาให้มีพัฒนาการ3ประการมีอะไรบ้างนะครับก็คืออธิศีลสิกขานะครับคือศีลนะครับอธิจิตตสิกขาคือสมาธินะครับแล้วก็อธิปัญญาสิกขาคือปัญญานั่นเองไปดูอันแรกนะครับศีลนะครับ อันแรกคือศีลสิกขาคือการฝึกฝนพัฒนาด้านพฤติกรรมนะครับหมายถึงพัฒนาทั้งกายนะครับวาจาแล้วก็ใจให้ถูกต้องพร้อมกันนะครับงดเว้นในเรื่องของ การทำร้ายนะครับหรือการเบียดเบียนผู้อื่นเนาะต่อไปนะครับ อันที่2นะครับอธิจิตตสิกขาหรือสมาธินะครับก็คือการฝึกจิตใจให้สงบนะครับแน่วแน่มั่นคงเพื่อที่นำไปสู่การมีปัญญานะครับก็คือการฝึกฝนปัญญาให้เกิดความรู้นะครับความเข้าใจนะครับในเรื่องต่างๆดังนั้นไตรสิกขาเนี่ยสรุปง่ายๆก็คือประกอบไปด้วยศีลนะครับเมื่อนักเรียนมีศีลแล้วนะครับนักเรียนก็จะเกิดสมาธินะครับเกิดสมาธิแล้วจะทำให้เกิดปัญญานะครับ ให้จำง่ายๆว่าไตรแปลว่า3มีอยู่3ข้อคือมีศีลมีสมาธิแล้วก็มีปัญญานะครับจะได้ครบถ้วนเนาะ ถ้าปฏิบัติได้ทั้ง3ข้อนะครับให้มันสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันนะครับก็คือปฏิบัติข้อแรกชีวิตก็จะเกิดความสมบูรณ์มีความสุขนะครับเป็นรากฐานให้เกิดสมาธินะครับเมื่อจิตสงบนิ่งแล้วก็จะเกิดปัญญาให้หลุดพ้นจากความทุกข์นะครับดังนั้นไตรสิกขาเป็นหลักธรรมที่ทำให้เรียนพ้นทุกข์จากความทุกข์นั่นเองนะครับ ต่อไปไปดูโอวาท3นะครับหลักธรรมในข้อที่2โอวาท3คือ นะครับเป็นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งจำไว้เลยว่าโอวาท3เนี่ยเป็นหลักธรรมที่เป็นหัวใจ นะครับของพระพุทธศาสนาประกอบไปด้วยการไม่ทำความชั่วการทำความดีและการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์นะครับไปดู ในแต่ละหัวข้อนะครับการทำความชั่วทำความดีและทำจิตใจให้บริสุทธิ์เนี่ยมันจะมีหลักธรรมซึ่ง อยู่ในแต่ละข้อนะครับไปดูแรกเลยหลักธรรมที่เรียนควรทำนะครับที่จะไม่เกิดการประพฤติชั่วนะครับก็คืออะไรบ้างมีอะไรบ้างมีเบญจศีล มี อบายมุข4แล้วก็มีอคติ4นะครับหลักธรรมเหล่านี้เป็นข้อห้ามนะครับซึ่งก็คือห้ามไม่ทำความชั่วนั่นแหละไปดูในแต่ละข้อเลยนะครับเบญจศีลหรือศีล5นะครับจำไว้เลยว่าเบญจศีลเป็นข้อห้ามนะครับห้ามงดเว้นอยู่5ประการ ก็คือศีล5นั่นแหละเรียนท่องทุกเช้าเมื่อกี้ก็ท่องไปนะครับในตอนเช้าเนาะ เว้นจากการฆ่าสัตว์การลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามห้ามพูดเท็จห้ามดื่มสุรายาเสพติดนะครับอันนี้คือหลักธรรมซึ่งอยู่ในอาการไม่ทำความชั่วก็คือเบญจศีลเป็นข้อห้ามนะครับมีอีกไหมนะครับมีนะครับคือเรื่องของ อบายมุข4ก็คือ ข้อห้ามนะครับที่นำไปสู่ความชิบหายเนาะ ทางแห่งความเสื่อมนะครับสาเหตุนะมีอยู่4ประการนั่นเองนะครับห้ามเลยนะครับมีอะไรบ้าง ห้ามเป็นนักเลงผู้หญิงนะครับนักเลงหญิงก็คือ เจ้าชู้นะครับมักมากในกามทำให้ครอบครัวแตกแยกนะครับและนำไปสู่การเสียทรัพย์แล้วก็เป็นโรคติดต่ออันนี้คืออบายมุขในข้อที่1อบายมุขข้อที่2ที่ห้ามทำคือ การเป็นนักเลงสุรานะครับก็คือดื่มสุราของมึนเมาทำให้ร่างกายเสื่อมโทรมเสียทรัพย์นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือการเป็นนักเลงการพนันทำให้เสียทรัพย์เป็นหนี้สินนะครับไม่ดีสักข้อเลยแล้วข้อสุดท้ายคือการคบคนชั่วเป็นมิตรนะครับ ย่อมทำให้เกิดความเสื่อมนำมาสู่ความเสื่อมแน่นอนอันนี้คือการไม่ทำความชั่วเป็นหลักธรรมในข้อที่2นะครับแล้วก็อคติ4ก็คืออยู่ในหัวข้อของการไม่ทำความชั่วเหมือนกันนะครับอคติ4หมายถึงการประพฤติผิดด้วยความลำเอียงนะครับแล้วก็ไม่เป็นธรรมนะฉันทาคตินะครับลำเอียงเพราะรักนี่นะครับ พ่อแม่บางคนรักลูกจึงไม่ลืมหูลืมตาลูกทำผิดก็เห็นเป็นถูกอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับโทสาคติลำเอียงเพราะไม่ชอบนี่ฉันชอบคนนี้ฉันไม่ชอบคนนี้พอคนนี้ทำผิดก็เข้าข้างคนที่ตัวเองชอบนะนี่ไม่ถูกต้องนะครับ โมหาคติลำเอียงเพราะโง่นะครับเพราะโง่ก็คือทำลงไปเพราะความไม่ฉลาดนะดังนั้นนะครับอย่าไปเชื่อในคำชักจูงของคนอื่นนะยกตัวอย่างเขามียกตัวอย่างว่ามะลิชอบเข้า ข้างแก้วตานะครับเมื่อแก้วตาบอกว่าเพื่อน คนนั้นนิสัยไม่ดีก็จะเชื่อนะครับและไม่ไตร่ตรองนี่แล้วข้อสุดท้ายคือ ภยาคติคือลำเอียงเพราะโกรธนะครับลำเอียงเพราะโกรธคือ ทำไปเพราะความโกรธก็คือไม่เข้าข้างนะครับหรือว่าลำเอียงเนาะนะครับต่อไปข้อที่3นะครับหัวข้อที่3คือ 3.2 นะครับคือการ ทำความดีนะครับในหัวข้อของการทำความดี มีอะไรบ้างนะครับหลักธรรมที่อยู่ในหัวข้อของการทำความดีทำความชั่วเมื่อกี้เสร็จไปแล้วนะครับคือในเรื่องของเบญจศีลนะครับอคติ4นะครับแล้วก็ อะไรอีกหนึ่งอันนะครับลองไปทบทวนดูเนาะแล้วก็ อันนี้เป็นหลักธรรมที่ควรทำนะครับมีอะไรบ้างคือเบญจธรรมนะครับบุญกริยาวัตถุ3แล้วก็อิทธิบาท4นะครับมีเยอะเหมือนกันอันนี้เป็นสิ่งที่ควรทำนะครับยกตัวอย่างเบญจธรรมเบญจศีลเป็นข้อห้ามนะครับเบญจธรรมตรงนี้คือข้อปฏิบัตินะครับมีอยู่5ประการเหมือนกันเมตตากรุณาสัมมาชีวะนะครับกามสังวรสำรวมในกามสัจจะการพูดความจริงแล้วก็มีสติอันนี้คือเป็นสิ่งที่ควรทำนะครับ บุญกิริยาวัตถุ3ก็มี3ข้อมีทานมัยศีลมัยภาวนา มัยนะครับลองไปอ่านดูตรงนี้เนาะนะครับ นี่นั่งสมาธิแล้วก็อิทธิบาท4เป็นหลักธรรมที่นำไปสู่ความสำเร็จนะครับที่นักเรียนควรจะปฏิบัตินะครับมีอะไรบ้างมีฉันทะวิริยะจิตตะแล้วก็วิมังสานะครับฉันทะคือความรักในงาน แล้วก็วิริยะคือความเพียรนะครับจิตตะคือความเอาใจใส่แล้วก็วิมังสาคือ การไตร่ตรองนะครับถ้าปฏิบัติได้ตาม4ข้อนี้ก็จะเป็นหลักธรรมที่นำไปสู่ความสำเร็จนะครับ พอใจในสิ่งที่ทำตั้งใจทำแล้วก็ใส่ใจแล้วก็มั่นใจนะครับ อันนี้กตัญญู กตเวทีต่อพระพุทธศาสนานะครับนี่ไปอ่านเพิ่มเติมเนาะแล้วก็มงคลชีวิตนะครับ38ประการ มาถึงโอวาทในข้อสุดท้ายคือการทำจิตใจให้ผ่องใสนะครับตรงนี้ก็นักเรียนก็ฝึกสมาธิบ่อยๆนะครับก็จะนำไปสู่ความสำเร็จได้เหมือนกันแบบฝึกหัดตรงนี้เหมือนเดิมเก็บไว้ที่ให้เรียบร้อยนะครับแบบฝึกหัดที่เท่าไหร่เรื่องของหลักธรรมนะครับมีอยู่5ข้อไม่ได้ข้อไหนก็กลับไปดูที่ครูอธิบายเมื่อกี้นะครับ สำหรับคาบนี้นะครับครูก็ขอจบเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในคาบต่อไปนะครับสวัสดีครับ